พี่น้องมากินข้าวนำกัน บ่มีหยังหลาย มีก้อยกุ้ง มีบักเขือคืน มีผักแพว มีลูกโดด มีบักแตงเนาะค่ะ อันนี้ก็ติ๊บข้าวเหนียวพี่น้อง อันนี้ก็ต้มไข่ใส่ซอส ใส่แม็กกี้ แล้วก็ใส่พริกไทยดำ ก็มีกากหมูนิดหน่อย มากินนำกันเด้อพี่น้อง มา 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 คึดฮอดค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวกับก้อยกุ้ง ป่นกุ้งเด้อค่ะ แจ่วกุ้ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พุ้นนะ ติ๊บบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ กินผู้เดียว ผักแพวก็มี กุ้งมีขายอยู่พี่น้อง เขาเอามาในช่องแช่แข็ง นี่ไปซื้อมา ตำแจ่วกุ้งกิน มื้อนี้ดีใจแน่จักหน่อย ใส่พริกลูกโดดไปนำพี่น้อง ใส่บักเขือคืน สรรหาแนวใดแซ่บก็กินไปเนาะพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็บ่ได้กินแล้ว อาหารมาแล้ว แม่น้อยสิได้ผ่าตัดแล้วไป มื้อนี้ดีใจกันยังว่า จดหมายมาแต่หมอ บอกแล้วว่าได้มื้อใดมื้อผ่า ได้วันที่ 10 เดือนสิงหาพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิกินแนวอยาก ใส่พริกหน่อย ใส่บักเขือคืน ผ่าแล้วก็ดีดอกพี่น้อง คิดว่าเนาะ สิได้บ่ทรมาน ทรกรรม ตั้งแต่แม่ไหย่น้อยออกคลิปไป เกี่ยวกับอาการป่วยแล้วก็โรคที่เป็น แม่ไหย่น้อยก็ดีใจอยู่เด้ มีคนเขามาเว้ามาถาม หลายคนที่เป็นคือแม่ไหย่น้อยก็อยากฮู้ แม่ไหย่น้อยก็บอกว่าให้ไปรักษาไปนั่นไปนี่ ก็ถือว่าส่วนหนึ่งได้ซอยพี่น้องอยู่เนาะ มื้อนี้ก็กินข้าวเว้ากันพี่น้อง จั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮา คนอีสาน มีหยังก็แบ่งปัน แม่ไหย่น้อยก็ ช่วงนี้ก็ขอกินอาหารที่เจ้าของมัก พวกอาหารอีสานอีสาน ปลาแดก แจ่วป่นก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าหลังผ่าตัดแล้วบ่ได้กินเด้ค่ะ แม่ไหย่น้อยย้านแผลบ่ดีเนาะค่ะ ต้องงดก่อน ก็ช่วงนี้มีกินได้ก็ฟ้าวกินเนาะ คุยคำใหญ่ๆ ต่างว่าฉลองซะเนาะมื้อนี้ ดีใจ ถามว่าย้านบ่ ก็ย้านอยู่ดอกพี่น้อง ย้านเฮ็ดจั่งใด ระวังย้าน กินไข่แน่เนาะ เหนียวฮ้อนๆ คุยไข่ต้ม ใส่ซอส ใส่พริกไทย แซ่บหลายพี่น้อง ถามว่าระหว่างย้านกับบ่ย้าน แม่ไหย่น้อยก็ย้านอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าคันตัดออกไปแล้ว มันก็แล้วเนาะพี่น้อง ยังมารักษาอันส่วนที่เหลือต่อเนาะค่ะ คันเอาไว้ก็จักบ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดต่อ เอาไว้ก็ทรมานเฮาพร้อม ตัดออกไปแล้วเจอปัญหาหยังเฮาก็ค่อยแก้ไปเทื่อน้อยเทื่อละน้อยเทื่อน้อย เฮาสิเอามากองไว้ หาเฮาบ่ใหญ่นำลูกนำเต้าเฮ็ดจั่งใด ยังอยากเห็นอนาคตเขาอยู่เนาะพี่น้อง อยากเห็นอนาคตเขาก็ต้องสู้แหละว่า ย้านบ่ย้านก็สิได้ผ่าละค่ะงานนี้ หลายนาทีแล้วพี่น้องสิเบื่อ เอ้า กินให้เบิ่งอีก คุยป่นไข่ แจ่วกุ้ง พุ่นน่ะ จะแซ่บบ่พี่น้อง คุยคำใหญ่ๆ ใส่บักพริกหน่อย คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะ ได้รักจากใจจ้า